สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับครูโจ ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องการคัดลายมือ ใครอยากลายมือสวยตามคุณครูมาเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จุดประสงค์ของการเรียนกันก่อนนะคะ ในเรื่องของการเขียน นักเรียนสามารถคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดได้ถูกต้องสวยงาม ในเรื่องของการอ่าน นักเรียนจะสามารถอ่านออกเสียงบทร้อยกรองได้ถูกต้องคล่องแคล่วเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปคัดลายมือ เรามารู้หลักการคัดลายมือกันก่อนนะคะ หลักการลายมือ หลักการคัดลายมือข้อที่หนึ่ง นักเรียนต้องนั่งตัวตรง วางสมุด จับดินสอในท่าที่ถูกต้อง ข้อที่สอง ตั้งใจและมีสมาธิในการเขียนอักษรให้ถูกต้อง ตามภาพนี้เลยนะคะ ข้อที่สาม เขียนพยัญชนะจะโหลดเส้นบรรทัดบนล่าง ข้อที่สี่ นักเรียนจะต้องเว้นช่องไฟ วางรูปสระ พยัญชนะ วรรณยุกต์ให้ถูกตำแหน่ง ค่ะ เมื่อนักเรียนทราบหลักการคัดลายมือแล้ว เราก็มาดูกันว่าการคัดลายมือมีกี่แบบ ปัจจุบันนิยมคัดลายมืออยู่สองแบบนะคะ แบบแรกก็คือตัวอักษรแบบอาลักษณ์ แบบที่สองเป็นตัวอักษรแบบหัวกลมค่ะ ค่ะ เมื่อเรารู้หลักการคัดลายมือแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะมาคัดลายมือเรื่องตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน ก่อนที่เราจะคัดลายมือ เรามาอ่านเนื้อความของบทดอกสร้อยสุภาษิตกันก่อนนะคะ นักเรียนจะอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอ่ย เมื่อนักเรียนอ่านร้อยแก้วจบแล้ว เราลองมาอ่านทำนองเสนาะกันนะคะ อ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลม ก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้ม จะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะลูกๆ เราได้อ่านบท ดอกสร้อยตั้งไข่ล้มต้มไข่กินแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาคัดลายมือบทดอกสร้อย ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ โดยวิธีการคัดนักเรียนจะต้องยึดหลักการคัดลายมือนะคะ โดยจะต้องนั่งตัวตรงนะคะ คัดเวลาคัดนักเรียนจะต้องคัดตัวอักษรให้จรดเส้นบรรทัด เว้นช่องไฟ เว้นระยะห่างให้ถูกต้องนะคะ คัดตัวให้สวยงาม และเคล็ดลับที่สำคัญอย่างหนึ่ง นักเรียนต้องเหลาดินสอให้แหลมๆนะคะ นักเรียนจะได้คัดได้ถูกต้องสวยงามค่ะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสาม นะคะลูก ค่ะ นักเรียนก็คงจะเข้าใจเรื่องการคัดลายมือดีแล้ว วันนี้ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคน ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย